สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่นี่นะคะร้าน The Cassette Music Bar สาขาโซโฮเทลนะคะ อยู่บนชั้นดาดฟ้านะของโรงแรมโซนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูบรรยากาศรอบๆกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศทางเข้าของโซนแรกที่เราจะพาไปชมกันนะคะ จะเป็นโซนบาร์ที่มีวงดนตรีสดเล่นให้ฟังกันตลอดทั้งคืนเลย โดยบริเวณทางเข้าก็จะเต็มไปด้วยก้อนเมฆมากมาย ดูลึกลับน่าค้นหาเหมือนเรากำลังจะหลุดเข้าไปอยู่ในโลกแห่งความฝันเลยค่ะ สำหรับนักดนตรีนักร้องที่นี่นะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาคัดหน้าตามาจริงๆนะคะ คัดที่หน้าตาไม่ดีมานะคะ เอ้ย หยอกหยอก คัดที่หน้าตาดีมาสิ สำหรับใครที่ชอบไวน์ต้องห้ามพลาดร้านนี้เลยนะคะ ที่นี่เขามีไวน์เด็ดๆมาให้เลือกกันมากมายเลย อ่ะ ลองส่องกันดู เปรี้ยวปากละสิ ลองดูวิวบรรยากาศด้านนอกนะคะของโซนบาร์ เรียกได้ว่าถ้าใครที่พาแฟนมานะคะ คืนนี้ยาวๆกันไปแน่นอนนะคะ ดื่มกันยาวแน่นอน พามาดูอีกโซนด้านนอกของโซนบาร์นะคะ ตรงนี้ก็เรียกได้ว่าได้สัมผัสกับวิวของกรุงเทพมหานครกันแบบเต็มอิ่มเลยทีเดียว พามาเยี่ยมชมด้านบนกันบ้างดีกว่า ด้านบนนี้ก็ถือได้ว่าสวยจนเรียกได้ว่าบรรยายกันไม่ถูกเลยนะคะ เอาเป็นว่าให้ภาพเล่าเรื่องละกัน ความสุขของใครหลายๆคนที่อาจจะถูกลดทอนลงไปบ้างในช่วงของปัญหาโควิดแบบนี้ สามารถมาเติมเต็มได้ที่นี่เหมือนกันนะคะ
ก็พาเที่ยวกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับ The Cassette Music Bar สาขาโซโฮเทลนะคะเป็นยังไงกันบ้างถ้าเกิดใครที่ติดใจยังไงยังไงก็แวะมาเที่ยวที่นี่ได้ตลอดทุกคืนเลยนะคะ มีวงดนตรีให้ฟังถึง สาม รอบด้วยกันนะคะ สนุกกันไปยาวๆทั้งคืนเลยเนาะอยู่ที่ตรงนี้นี่เองนะคะแถวสาทรนะคะ ตรงข้ามกับสวนลุมพินีเลยนะคะ อยู่บนชั้นดาดฟ้าของโซโฮเทลนะคะ วันนี้ลากันไปแล้ว ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ